ค่ะ สวัสดีค่ะ จากบ้านสวนอุ่นใจนะคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่า
ใจ
อ่ะ <laughs> นี่เด็กชายพระสุนะคะ ลูกของเราอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูต้นเลม่อนนะคะ นี่ต้นนี้ นี่ พามาดูต้นเลม่อนกำลังออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มเหลืองนะ ดูสิ นี่นะ เป็นเลม่อนเนี่ยพันธุ์ลูกผสมนะคะ นะ สีเหลืองนะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะ ตัวนี้ อืม อันนี้เราจะเก็บเกี่ยวเขาตอนที่เขาเริ่มเหลืองนะคะ
เหลืองประมาณนี้นะครับในลูกนี้เหลืองแล้ว
อ่ะ น่ามีเหลืองประมาณนึงนะ เออ
นี่เหลืองแล้ว
เหลืองแล้ว ระวังนะคะ ต้นเลม่อนมันจะมีหนามนะคะ นี่ดูสิครับ นี่นี่
นี่เหลืองแล้ว
นี่เหลืองแล้วเราก็สามารถเก็บได้เลย เพราะว่าขั้วเขาเริ่มหลุดแล้วอ่ะ อันนี้ครับ เอ่อเลม่อนเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยที่เปลือกของเขานะคะ ซึ่งมันจะกลิ่นหอมมากๆเลยนะ เราสามารถที่จะเอาไปทำแยมเลม่อนก็ได้นะคะ ก็เคยทำแยมแล้วนะ แล้วก็
เหลือง
อร่อยมากๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากๆนะคะ
เหลือง เหลือง
ในต้นยอ
<laughs> วัสดุชีสต้นยอนะ มันมีต้นยออยู่ข้างๆนะคะ นี่ เลม่อนสามารถที่จะเอาไปทำน้ำเลม่อนมะนาวก็ได้ หรือว่าทำเป็นแยมเลม่อนก็ได้นะคะ อร่อยมาก
ดิน ดิน
กินเหรอ ใช่ รวมถึงว่าสามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยไปทดแทนมะนาวได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่ติดขมนะคะ อืม
ข้อดีของเลม่อนก็คือไม่ติดขมเลย
ไม่ติดขมเลยจ้ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพันธุ์ลูกผสมก็คือ อาจจะมีเม็ดบ้าง หนึ่งถึงสอง เมล็ดในหนึ่งผลนะฮะหรือว่าบางผลก็ไม่มีเมล็ดเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
แต่ที่แน่คือเป็นพันธุ์ที่ลูกดกมากนะคะแล้ว
ลูกดกมากนะครับ
น้ำเยอะมาก ลูกใหญ่มากนะ
ใช่ คือที่สวนตอนนี้ไม่ได้ใช้มะนาวเลยนะฮะ ใช้เลม่อนแทนหมดเลย
ค่ะ
ทุกอย่างที่จะใช้มะนาวคือเราใช้เลม่อนแทนหมดเลย เพราะว่า ปลูกมะนาวไม่ขึ้น
<laughs> แต่เลม่อนนี่งามมาก
ใช่แต่เลม่อนงามมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพออีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็ต้องตัดแต่งให้เขาแตกใหม่แล้วนะครับ อันต้นนี้สูงก็ประมาณสามเมตรแล้วนะ นี่นะฮะสามเมตรแล้ว
เอาว่าคือจูเลม่อน
นะครับ
โอเค
ครับ เผื่อใคร เบื่อมะนาวนะฮะ อยากได้เลม่อนเอาไว้ปรุงอาหารทั้งสด ทั้งคาวทั้งหวานเนาะ ก็สามารถเอาไปปลูกที่บ้านที่สวนได้นะครับ พันธุ์นี้เหมาะกับประเทศไทย เพราะว่าทนแล้งพอสมควร เพราะว่านี่ก็ปลูกแบบไม่ได้ดูแลอะไรนะฮะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้นะครับ น้ำก็ให้เทวดาให้นะคือน้ำฝนนะครับ นี่ฮะก็มีออกดอกพอสมควรนะ นี่ออกดอกอีกแล้ว นี่นะฮะ นี่ก็ออกดอกอีกแล้วนะครับ นี่เป็นลูกทั้งนั้นเลยนะฮะ
บอก
โอเค ก็ยังไงก็วันนี้พามาแนะนำก็คือให้มาชมต้นเลม่อนนะคะเท่านั้นเองนะ ก็ฝากคลิปต้นไม้หรือสมุนไพรดีๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม subscribe ช่องให้เราด้วยมาสู้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ สีอะไร
เนี่ยลูกสีอะไร
ลูกเลม่อนสีอะไร ให้ ให้ใคร
ให้พ่อเหรอให้พ่อเหรอ
ให้พ่อเหรอ
โอ้ให้ลูกเล็กด้วยแล้วตัวเก็บลูกเกี่ยวมาทำไมอ่ะ